ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม Payback 2 กันนะครับผม ก็วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นนะครับ วันนี้เราจะมาบอก วิธีเอา เฮลิคอปเตอร์ใน ด่านต่างๆนะครับ เท่าที่ผมรู้ก็จะมี3ด่านนะครับผม เอ้ยไม่ใช่สิก็น่าจะ4ด่านนะ น่าจะประมาณ 3-4 ด่านนี่แหละครับ ตอนแรกเข้าไปที่ custom เมืองแรกเลยครับ เมืองใหญ่เลย ก็ เลือกเป็นโหมดนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมปรับอะไรนิดหน่อยกันนะ Option Weapon เดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมรีวิวรหัสตัวเองในเกม Payback ก็มาได้ ก็ขอได้กันนะครับ โอเค ต่อรับ ก็ แบบแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ มันจะอยู่ใน ที่จริงมันจะเป็นที่อะไรสักอย่างครับ แต่ว่าผมชอบเขาเรียกมันว่า รัฐสภานะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวผมจัดการศัตรูก่อน โอเค เราต้องมุ่งหน้าไปรัฐสภาครับ โดยการ เอา RC Truck ดีกว่า เดี๋ยวผมจะมา ก็ เอารถแป๊บครับ ก็ให้ขี่ไปเลยนะครับ ขี่ไปตรงรัฐสภาแล้วก็ จะอยู่แถวแถวกลางเมืองนะครับผม เดี๋ยวผม mark ให้ดู ก็จะอยู่แถวแถวกลางเมืองแถวแถวนี้นะครับผม นี่นะครับ จะ นี่ครับ แถวแถวตรงนี้นี่แหละครับ กลางกลางเมืองครับผม โอเค ก็ ไปเลยครับผม ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าข้างบ้านผมเปิดเพลงนะครับผม โอเค ชนตำรวจ ก็เดี๋ยวผมเปิดเพลงประกอบคลิปนะครับผม โอเค ก็ รัฐสภาอยู่แล้ว นี่นะครับ ตรงนี้นะครับผมที่จริงมันจะเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับผม แต่ว่าผมจะเรียกมันว่ารัฐสภานะครับ เพราะว่ามันเหมือนดีนะครับผม ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็จะอยู่จุด จุดนี้ของแผนที่นะครับ จุดนี้ของแผนที่นะครับ เป็นแผนที่แรกเลยนะครับผม เป็นที่ก็ให้เราเดินเข้าไปครับ หันไปทางขวาจะเจอทางขึ้นนะครับผม นี่ไงครับฮอก็จะอยู่ข้างบนนะครับผม ซึ่งเราจะสามารถใช้ฮอนะครับ ตามหาอะไรก็ได้นะครับผม นี่ครับก็บินขึ้นนะครับผม นี่ครับ จุดเอาฮอนะครับผม ก็สามารถ บินไปหาพวก สามารถบินไปหาของได้นะครับผม พวกของพวกอะไรที่แบบ หายากๆครับ ก็บินไปหาได้นะครับผม นี่ ก็สามารถ บินได้แบบนี้เลยนะครับผม โอเค สามารถบินสำรวจได้เลยนะครับผม โอเค ซึ่งด่านนี้ก็จะไม่มี ก็ คลิปต่อไปนะครับ จะมาสอนไปวิธีไปเอารถถังในแต่ละด่านเท่าที่ผมรู้นะครับผม โอเค ประมาณนี้ อุ๊บสเตอร์ นะตั้งขึ้นมาโอเค ก็แค่นี้ครับ ไปด่านต่อไปกันเลย โอเค ก็ ไปด่านต่อไปนะครับผม แมปต่อไป นั่นก็คือแมป จำไม่ได้ น่าจะ แบบนี้แหละครับ เมเทอร์โลโพลิสนะครับผม โอเค น่าจะแบบนี้ครับ ใช่ โอเค ใช่ครับ ถูกต้องครับแบบนี้ เมื่อคุณเจอแบบนี้แล้วนะครับผม น่าจะใช่นะ
It's an emergency. I need your car.
เดี๋ยวนะ ผมขอออกไป ตั้งค่าให้มันมีรถเริ่มต้นแบบ เอาเป็น เอารถคันนี้แล้วกัน โอเค โอ้โห มาจอดกลางน้ำเชียว ให้เรา ออกไปจากตรงนี้ก่อนครับ โอเค พอเรามาเจอแถวๆตึกแถวๆนี้นะ ขี่ขึ้นไป เนี่ย มันก็จะมาดูพวกอะไรพวกนี้ได้ ก็ขี่ลงไป ก็ ให้ไปหาตรงที่มันให้ขึ้นนะครับผม มันจะมีอยู่ เดี๋ยว หรือว่าผมจำแมปผิด เอ้ยผิดแมป ใช่ไหม ผมคิดว่าผมน่าจะจำผิดแมป เดี๋ยวผมไปเอาแมปอื่นแป๊บครับ มันจะเป็นแมป ใช่ไหมเนาะ น่าจะแมปนี้มั้ง เดี๋ยวผมไปหาดูก่อนนะครับ ก็ขออภัยจริงๆนะครับผม ก็คือ ยังไม่รู้พวกแมปอะไรต่างๆครับผม เดี๋ยวไปหาดูก่อน ถ้ามันมีโดม ถ้าใช่มันจะต้องมีโดมนะครับ ไม่ใช่โดมปกรณ์ลำนะครับ มันเป็น โดมไว้ให้เก็บรถนะ น่าจะไม่น่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาแมปก่อนนะครับผม โอเคครับ เราเจอแล้วนะครับ ซึ่งแมปนั้นก็คือแมป นี้นะครับ แมป House Park นะครับผม โอเค ไปดูกันเลย นี่แหละครับ แบบนี้ครับ ก็ จะสามารถเจอได้นะครับ ถ้าเราเล่น เป็นโหมดอะไรนะครับ เขาเรียกโหมด คนอื่นเขาเรียกโหมดอะไรก็ช่างครับ แต่ผมชอบเรียกเป็นคำเป็นโหมด แต่ผมชอบเรียกมันว่าโหมดเก็บกระเป๋านะครับผม ซึ่งจะเป็นจุดเกิด ซึ่งโหมดเก็บกระเป๋านี้นะครับ ผมมันจะมีในด่าน2นะ โอเค ให้เราลงมาตรงนี้เลย ซึ่งมันจะมีในด่าน2ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงที่เราเกิดก็จะอยู่บนตรงนี้เลย ก็ลิ้นพัน มันก็จะเกิด เราก็จะเกิดอยู่แถวๆตรงนี้เลยนะครับผม พอเราเกิดเสร็จแล้วนะครับผม ให้เราแบบ วิ่งมาเก็บของเก็บพวกอะไรต่างๆ แล้วหันไปทางซ้ายมือนะครับ จะมีตึกแบบนี้อยู่นะครับผม ซึ่งตึกแบบ ซึ่ง เดี๋ยวผม ซึ่งมัน จะเป็นตึกแบบนี้นะครับผม ตึกแบบ นี้ครับผม แบบนี้ ตึกแบบนี้แหละ นะ ให้เรานะครับ เดินไป เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ มันจะมีทางเข้านะครับ ให้เราขึ้นไปนะครับ นี่ครับ จะเจอแล้วนะครับหอ โอเค เราก็สามารถบินเล่นแล้วนะครับ แล้วมันจะมีฐานที่รับนะครับ คือจะเป็นตรงนี้ นี่ ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆให้เรามาเล่นกันได้ ให้เรามาเล่นได้นะครับผม ซึ่งวิธีมาพื้นที่โล่งๆนี้นะครับผม ผมจะสอนไว้นะครับผม โอเค พื้นที่โล่งๆวิธีการมาครับมันจะต้อง ใช้เรือในการพามานะครับผม แต่โอเค ไป map ต่อไปเลยนะครับผม map ต่อไปมีชื่อว่าโคโรนาซิตี้นะครับผม ก็โคโรนาซิตี้ก็จะอยู่ตรงท้ายสุดเลยนะครับผม โอเคก็เรียกเข้าไปแล้วก็เล่นเลย นี่ครับก็จะเป็น map ตรงนี้นะครับผมซึ่ง map ตรงนี้นะครับจะสามารถหา rocket car ได้นะครับซึ่ง rocket car ครับ นั่นก็คือเป็นรถจรวดเองนะครับผมนั่นเองครับผม ก็ผมจะไม่ได้พาไปหานะครับไอ้ rocket car อะไรพวกนั้นอะ แต่ว่า เราจะพาไปหาเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งการหาเฮลิคอปเตอร์ในด่านนี้นะครับผม เราต้องใช้เรือนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ส่วนตรงนี้ของ map นะครับตรงที่ผมวงกลมไว้นะครับผม ก็จะอยู่ตรงนั้นเลย โอเคเราไปกันเลยนะครับผม ซึ่ง เราจะต้อง ไปทางนี้เลยนะครับ นี่ ไปทางนี้เลยนะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวผมไปหารถคันใหม่ขับก่อน เอารถตำรวจดีกว่า ตำรวจตำรวจตำรวจมาหาหน่อยเร็ว เอา RC ทักก็ได้ เปล่า โอเค ก็รถที่เราจะเอาไปก็เอารถ EVO ก็ได้ เราจะเอาเป็นรถ เราจะเอารถ EVO ไปนะครับผม ซึ่ง คู่ต่อสู้ครับ ปัง เม ฮะแกเอาอ๋อไม่เป็นไรครับยิ่งดี โอเค เนี่ยครับ นี่เรามาโผล่พอเรามาโผล่ตรงนี้แล้วนะครับผม ให้เรามาตรงนี้เลยครับนี่ให้เราลงมาตรงนี้ มันจะมีเรืออยู่โอ้ มันจะมีเรืออยู่ ให้เราไปขี่เรือครับ นี่ขี่เรือเลย พอเราขี่เรือได้แล้ว เราจะต้องมุ่งหน้าไปตรงเกาะ ไปเกาะตรงนี้นะครับผม นี่ครับเกาะที่เราจะไปตรงนี้เลยนะ โอเค ไปกันเถอะ ก็มุ่งไปแล้วครับผม ก็ไปเลยครับ ไปทางนี้ครับ นี่มันจะไปถึงเร็วมากนะครับ ก็ ทางเข้าก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผม ครับเราต้องมาจอดเทียบท่าแบบนี้เท่านั้นนะครับเราถึงจะขึ้นมาได้ ทางเข้า เดี๋ยวผมหาทางเข้าแบบ อ้าว เฮ้ย ทางเข้าหาย ผมว่า มันน่าจะต้องไปเข้าทางท้ายเลยทางท้ายตรงนู้นนะครับผม ไปเข้าตรงนั้นดีกว่า จะไปเข้าทางนี้นะครับ น่าจะต้องมาเข้าทางนี้นะ ตามที่ผมคิดไว้นะครับ ทางนี้นี่มันจะเข้าทางนี้ ไม่ใช่นะ มาขึ้นไปเลย ก็สเต็ปเดิมครับหาทางเข้า ว่าแต่ทางเข้ามันอยู่ตรงไหนกันเนี่ย ฉันชอบจะหงุดหงิดกับแกนะ ทำไมฉันหาทางเข้าเออ ก็ถ้าหาทางเข้าไม่เจอก็ see you next time นะครับผม เฮ้ย ไม่มีจริงดิ โอ้เดี๋ยวผมไปหาทางเข้าก่อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ไปหาทางเข้าแป๊บ respawn ใหม่ โอเค ผมต้องไปหาทางเข้า ทางเข้ามันก็หายากซะเหลือเกิน ขอย้ายไปหาทาง ก่อนอื่นนะครับโอ้ยโอ้ยยิงผม ปึ้ง ราวไปเลย ก่อนอื่นเราต้องไปหา ขออนุญาตไปหาทางเข้านะครับ เดี๋ยวผมต้องไปขึ้นเรือตรงนั้นนะครับผม ทางเรือแบบ อ้าว นี่คุณมาฆ่าผมอีกแล้วนะครับคุณไคโด ทำไมคุณนิสัยแบบนี้ล่ะ ขี่รถอ้าว ผม เป็นพวกคุณจริงๆที่เราคุณไคโด ก็ ไป ตรงเดิมนะครับเอาเฮ้ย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 อ๋ออ๋ออ๋อไม่ขึ้นเฉย เดี๋ยว โอเคครับ ทุกคนเราหาของเขาเจอแล้วนะครับ ซึ่งมันต้องมาจอดเทียบท่าตรงนี้ก็หาตั้งนานนะครับ ก็ให้เราวิ่งเข้ามาเลยนะครับผม เข้ามาแล้วหันนะครับผม เราก็จะเจอฮอสุดที่รักของเรา แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ในนี้นะครับจะมี แท้งหรือเปล่าแท้งก็หรือรถถังครับซึ่งตรงนี้ครับมีฮอเยอะมากนะครับผมมีอยู่สี่มีอยู่น่าจะประมาณ2คันนะครับเท่าที่ผมเห็น ใช่ไหม น่าจะ2คันใช่ไหม น่าจะ2คันนะตอนนั้นผมเห็นมันมี2คันจริงๆนะ ก็น่าจะคันเดียวนะ นี่แหละครับ เราก็สามารถไปหาได้เลย ก็ฮอตัวนี้นะครับก็สามารถพาเราไปหา rocket car ได้นะครับ ซึ่ง ถ้าจะถามว่า rocket car คืออะไรกันพี่ ก็มันเป็น รถจรวดนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา หาให้ดูนะครับผม ซึ่ง rocket car ก็ไม่ได้หายาก เพียงแค่เราต้องใช้ความพยายามหา เพราะถ้าเรา ไม่พยายามกับมันแล้วก็เราจะหามันไม่เห็นนะครับ ชิว โอเค โอ้เราเห็นแล้วครับ rocket car เราจะเป็นพลตำรวจเอกกระโดดลงไปเอา rocket car นี่ไงครับ rocket car ของเรา จุกผมจะไม่ขับไม่ให้ดูนะครับผม โอเคก็ จบไปกันแล้วนะครับผมสำหรับ การหาเฮลิคอปเตอร์ในแต่ละด่านของเรา เสียงโอ้ย เฮ้ยอีตำรวจอีดอก โอเคถึงจับดีละ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการหาเฮลิคอปเตอร์ของเรา จบกันได้ฉาก เท่ๆโคตรเท่เลยดอก ก็จบกันไปละ กับการ หา rocket กับการหาเฮลิคอปเตอร์ทั้ง3ด่านของเรา วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ ดูครั้งสุดท้ายก่อนจากลา ดูเอาอีกอันหนึ่ง นี่ โอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ